ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เห็นสวยๆเนี่ยลุงแกขายแค่ใบละร้อยเดียวเอง แล้วแกใช้เวลาวาดรูปหนึ่งอยู่หลายชั่วโมงเลยนะหยงก็เลยถือโอกาสนี้นั่งคุยกับแกซะเลย
เป็นคนเชียงใหม่
จริงๆอ่ะเคยมีแฟนอยู่สารพี
จริงเหรอ
หนองพึ่ง
แกชื่อคุณลุงดิเรกอาจ เจอคุณลุงคนนึงแกนั่งวาดรูปอยู่ข้างเซเว่นเราทุกคนดูแต่ละรูปที่แกวาดดิโคตรสวยเลย มีทั้งภาพสีน้ำแล้วก็ภาพลายเส้นแบบเนี้ย เราทุกคนรู้ไหมว่าไอ้รูปที่ทุกคนเห็นสวยๆเนี่ยคุณลุงแกขายแค่ใบละร้อยเดียวเอง แล้วแกใช้เวลาวาดรูปนึงอยู่หลายชั่วโมงเลยนะหยงก็เลยถือโอกาสนี้นั่งคุยกับแกซะเลย
เป็นคนเชียงใหม่
จริงๆอ่ะเคยมีแฟนอยู่สารพี
จริงเหรอ
หนองพึ่ง
แกชื่อคุณลุงดิเรกอาจจะสื่อสารกับแกลำบากนิดนึง เพราะว่าคุณลุงแกหูไม่ค่อยได้ยิน
แต่หูไม่ค่อยดี
หูไม่ค่อยดี
แกเล่าว่าเมื่อก่อนอะแกเป็นคุณครูศิลปะ แล้วแกก็มีความสุขมากกับการได้วาดภาพ บางทีอะแกก็สอนเด็กวาดภาพฟรี หรือถ้าใครที่อยากได้รูปแล้วไม่มีเงินนะแกก็ให้เขาไปเลยฟรีๆ เพราะแกบอกว่าศิลปะมันอยู่ที่ความพอใจ หยงนั่งคุยกับแกอยู่ก็เลยมีความคิดเล่นๆขึ้นมาว่าถ้าอยากให้คุณลุงแกลองวาดรูปสวนสตรอเบอรี่จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะแต่พอคุยกันน่ะ ก็เลยได้รู้ว่าคุณลุงอ่ะไม่เคยเห็นสวนสตรอเบอรี่ของจริงเลยนะ และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของสวนสตรอเบอรี่จากจินตนาการของคุณลุงดิเลก
จากจินตนาการคุณลุงนี่
คุณลุงแกขอเวลาวาดหนึ่งวันถ้วน แล้วก่อนกลับอ่ะแกก็มีวาดภาพสตรอเบอรี่เก็บไว้เป็น ref ด้วย
Day two วันนี้เรามาตามหาคุณลุงกันมาเอารูปสตรอเบอรี่ที่ฝากคุณลุงวาดไปเมื่อวาน
คุณลุงอยู่ไหนอะคะ เหมือนเราจะ <laughs> ไม่เห็นคุณลุงนะ ปกติคุณลุงจะอยู่ข้างเซเว่นอะ
เฮ้ยวันนี้คุณลุงไม่มาปะเนี่ย
อะไรอะนั่นไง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 คุณลุงคุณลุงคุณลุง
จ้าเอ สวัสดีค่ะ จำหนูได้ไหม
โอ้ย ตอนแรกก็ตกใจ นึกว่าคุณลุงแกจะกลับไปแล้ว แต่ก็มาเจอกันนั่งวาดภาพสวนสตรอเบอรี่ของ Snackies อยู่ข้างใน ดูตั้งใจสุดๆ ขนาดยังไม่เสร็จก็สวยแล้วอะ
โอ้ยสวยอ่ะ
แกว่าสตรอเบอรี่ก็บอกสีแกแบบว่าไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ถามว่าสีสวยอะไรพอคุณลุงคุณบอกสียี่ห้อวินเซอร์
ก็เลยเกิดปฏิบัติการตามล่าหาสีน้ำใหม่ให้คุณลุง แต่ความยากก็คือ ตอนนี้มันเวลาสามทุ่มครึ่ง ซึ่งร้านก็ทยอยปิดกันไปหมดแล้ว ตอนนั้นน่ะคิดแค่อย่างเดียวเลยว่า จะต้องหาสีมาให้คุณลุงให้ได้ แต่ก็โชคดีมากเลย ที่เราไปเจอร้านหนึ่งเขาปิดเที่ยงคืน แต่อยู่ไกลจากที่คุณลุงถึง สามสิบ กิโลอ่ะ
โหลค่ะ นี่ร้านเครื่องเขียนใช่ไหมคะ เออร้านปิดกี่โมงอะคะพี่
แต่ถึงจะไกลแค่ไหนพวกเราก็ไปเพื่อสีของคุณลุง
ไม่ปิดร้านปิดเที่ยงคืนขึ้นเลยคุณลุงคะตรงไปคุณลุงจอดแถวนี้ก็ได้เดี๋ยวหนูเดินไป ถึงแล้วมทรจะสี่ทุ่มแล้ว
นี่ไง
ลุงแกวาดโทนประมาณเนี้ย ซื้อสีเขียวไว้เพิ่ม
ก็เขียวกับเหลืองนะครับ
ใช่ค่ะเอาสองโทนนี้ก็ได้
แล้วก็อยากได้ปากกาอันนี้ด้วย
คุณลุงใช้ดีแหละ ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้คุณลุงจะกลับแล้ว คุณลุงอะ ตรงนู้นรายงานสถานการณ์หรอคุณลุงเหมือนจะกลับแล้ว
แต่กลับมาอีกทีอ่ะคุณลุงก็วาดภาพเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะกลับบ้านแล้วด้วย
คุณลุงจะกลับแล้วเหรอ จะกลับแล้วเหรอ คุณลุงจะไหนรูปอยากเห็นรูปอ่ะคุณลุง อุ้ยสวย
และนี่คือภาพสวนสตรอเบอรี่ของคุณลุงดิเลกตอนที่เห็นภาพนี้ของคุณลุงครั้งแรกหยงรู้สึกเลยว่ามันเป็นภาพที่มีหัวใจอยู่ในนั้นจริง
ๆ ลุงกี่บาท
ไม่เอาไม่เอาแบบ
คุณลุงหนูเอาของมาแลก นี่
เอาเอาคนใจ
ซื้อมาให้ ซื้อมาให้
เออ เอาเขียนใหม่ไหม
ไม่เอาไม่เอาไปนอนเถอะ
คุณลุงน่ารักมาก และยังมีจิตวิญญาณของความเป็นศิลปินสุดๆ ถ้าเกิดว่ามีคนได้เห็นภาพของคุณลุงมากขึ้นหยงก็เลยอยากจะเอาภาพเนี้ยมาทำเป็นกระเป๋าผ้าใบแรกของ Snackies ที่เราอยากจะแจกให้กับลูกค้าทุกคน ตอนที่บอกคุณลุงไปอ่ะก็ดูตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่ากระเป๋าใบเนี้ยจะเป็นกระเป๋าที่ไม่ได้มีแค่โลโก้ แต่มันมีเรื่องราว มีความหมาย แล้วก็มีหัวใจของใครบางคนซ่อนอยู่ในนั้น เพราะว่าบางครั้งอะของที่มีค่าที่สุดก็ไม่ใช่ของที่แพงที่สุดเสมอไป แต่มันคือของที่มีหัวใจซ่อนอยู่ ส่วนใครที่อยากได้กระเป๋าผ้าที่มีสวนสตรอเบอรี่เล็ก ๆ ของคุณลุงดิเลก
แล้วเจอกันวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้
ที่งาน Amazing J Event สองพันยี่สิบห้า นะคะ